สวัสดีเพื่อนๆในวันหยุดยาวนะคะ ใครๆก็ชอบวันหยุดเนาะ สมัยพี่ฝนนี่เช้าวันจันทร์ โอ้ย ทำไมน่าเบื่อ พอเย็นวันศุกร์ โอ้ จะเป็นวันหยุดแล้ว ความสุขก็เหมือนกับวันศุกร์ มนุษย์เงินเดือนเนาะ ยังไงก็ต้องทำ ยังไงก็ต้องรอเงิน ก็ขอให้มนุษย์เงินเดือนทุกคนมีความสุขนะคะ พี่ฝนเคยเห็นมีพนักงานบริษัทเขาเดินผ่าน เดินข้ามสะพานลอยนะคะ แล้วก็เดินเป็นแถวเรียงกันไปเลย พี่ฝนก็นึกถึงหุ่นยนต์เลยค่ะ แต่ก็เข้าใจเนาะว่า เขาก็ไม่มีทางเลือกอ่ะ เขาก็ต้องกินต้องใช้ ต้องใช้ชีวิต อาจจะมีคนที่รอเขาอยู่จากการทำเป็นมนุษย์เงินเดือนของเขา เช้าก็ต้องทำ ตกเย็นกลับบ้านมาก็มีคนที่รอเขาอยู่ มีทั้งสุขและทุกข์ เกิดขึ้นมาก็ทำกับเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว เป็นอัตโนมัติไปแล้วเนาะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีงานทำ ในสมัยนี้ งานก็มีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเนาะ โดยที่อาจจะไม่ได้ใช้คำว่างานก็ได้ อาจใช้คำว่าเป็นอาชีพอิสระก็ได้นะคะ คำแต่ละคำมันก็มีความหมายต่อความคิดแต่ละคน ว่าคำนี้มันเป็นคำที่ดีหรือไม่ดี คำว่างานอิสระก็รู้สึกดีกว่ามนุษย์เงินเดือน แต่มนุษย์เงินเดือนก็มีของคำว่า ความมั่นคงในชีวิต เพราะยังไงซะสิ้นเดือนก็มีเงินออกมา เพราะพี่ฝนเองก็เป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนค่ะ ทำตั้งแต่สมัยเรียนจบจนเกษียณตัวเองนะคะ ก็ 30 กว่าปีค่ะ เข้าใจเลยคำว่ามนุษย์เงินเดือน แต่ก็ไม่สามารถที่จะหลีกหนีไปได้ จนวันหนึ่งร่างกายก็ทำให้เราต้องหลีกหนี แต่ก็ขอให้ทุกอาชีพ เรามีความสุข เราทำแล้วมีอิสระต่อจิตวิญญาณของเราทุกคนนะคะ วันนี้พี่ฝนก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของกฎแรงดึงดูด เพราะนึกถึงดาราชายคนหนึ่งที่มีคำขึ้นต้นว่าบอสของบริษัทหนึ่งที่ดังอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็มานึกขึ้นได้ว่าการทำงานของกฎแรงดึงดูด ตอนสมัยที่เขาเป็นนักแสดง การที่เป็นดารานักแสดงก็จะต้องเข้าถึงบทบาทใช่ไหมคะ จะต้องประมาณว่าได้รับบทบาทอะไรมาก็ต้องเข้าถึงบทบาทนั้นๆ เข้าถึงได้ลึกขนาดไหนก็จะแสดงออกมาได้ดี แล้วก็มีภาพของเขาที่ปล่อยออกมา แต่ก็จะมีคำเฉลยต่อมาว่าภาพนั้นไม่ใช่ภาพที่เขาถูกสถานการณ์ที่ถูกทางกฎหมาย ให้เขาขาดอิสรภาพเนาะ ก็ด้วยว่า การ ไปทุจริตหรือการเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าภาพที่ปล่อยออกมาก็คือเป็นบทบาทสมัยที่เขาเป็นนักแสดง คำว่ากฎแรงดึงดูดก็คือการที่เรามีความรู้สึกต่ออันนั้นจริงมากแค่ไหน จินตนาการแต่เราไม่รู้สึก และการเป็นดารานักแสดง เราจะต้องเข้าถึงความรู้สึก เราได้รับบทบาทของอะไร ดาวพระศุกร์ เราก็จะต้องเศร้าโศก แล้วเป็นไงคะ บุคลิกของดาราคนนั้นก็จะเศร้าโศก แต่ถ้าจบบทบาทแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติละทิ้งบทนั้นไปเลย ก็จะดีกว่านะ มันเหมือนกันนับ 1 2 3 หรือการที่เป็นนักวิ่ง เตรียมตัวระวังไป พอวิ่งเสร็จเราก็จบบทบาทนั้น ก็คือเข้าเส้นชัย มันเหมือนนักแสดงเหมือนกันที่พอเข้าถึงบทบาทและสามารถชนะเข้าถึงบทบาทมากน้อยแค่ไหนก็วัดกันด้วยรางวัลที่มีการประกาศออกมาเนาะ และแสดงว่านักแสดงท่านนั้นเข้าถึงบทบาทได้มากเลยนะคะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดี แต่ก็ทำให้นึกถึงเรื่องของกฎแรงดึงดูดมันก็ทำงานอย่างซื่อตรงเสมอนะคะ เข้าถึงบทบาทก็คือมีความรู้สึกจริงๆ แสดงออกจากหน้าตากิริยาท่าทางทุกอย่างบทพูด ทุกอย่างประกอบกันหมด แล้วก็แสดงออกมาให้คนเข้าถึงว่าอุ๊ยนักแสดงคนนี้แสดงได้ดี แสดงสมจริง แสดงเข้าถึงบทบาท ซึ่งมันก็ทำมาให้เข้าถึงหลักของเรื่องของกฎแรงดึงดูด ถ้าใครจะต้องการสิ่งใด สิ่งที่ดีๆ เราก็จะต้องนึกแต่เรื่องดีๆ ทำให้เรามองข้ามสิ่งที่ไม่ดีไป ก็ ทำได้เสมือนในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนเข้านอนเลยนะคะ เรื่องของกฎแรงดึงดูดก็จะทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ ว่าใครสามารถที่จะมีอารมณ์ความรู้สึกเข้าถึงได้มาก ได้สมจริงและทำได้ตลอดเวลายิ่งดีนะคะ อันนั้นก็จะได้ ประสบความสำเร็จ ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราหวัง อันนั้นก็คือเรื่องของกฎแรงดึงดูดซึ่งมีจริงและหลายๆท่านก็ทำได้จริงแล้วก็ได้สำเร็จกันมาแล้วนะคะ วันนี้พี่ฝนก็มาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านที่มียึดถือเรื่องของกฎแรงดึงดูดสำเร็จได้ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ